มาแชร์ประสบการณ์การถ่ายแบบที่วุ่นวายที่สุดของร้านทำผม
Flow Hair House
ตั้งแต่เปิดร้านมานี่เป็นการถ่ายรูปช่างแบบจริงจังครั้งแรก
เตรียม
ตัวเยอะมากนัดช่างนัดชุดนัดสไตลิสต์มาเลยค่ะขึ้นผมก่อนหน้าอีกเป็นช่างทำผมอะเนาะก็ต้องทำผมก่อนเริ่มจากลองชุดทีละคนวุ่นวายมากนี่ช่างแบงค์โอ้โหเท่อะออกมาค่ะให้ถ่ายว่ากางเกงใครตัดค่ะตัดอันนี้เลยนี่เลยความลับ
มา ก็ เริ่ม นี่ ต่อ
slim fit ของเรา
พี่ตากล้องมาแล้ว
เริ่มเลยไม่รอช้าช่างแบงก์ก่อนเลยจากโอ้โหอย่างเท่ช่างมอนจะยอมได้ยังไงทุกคนสายแฟร์ขนาดนี้เลยว่าเจ้าของร้านของเราคุณฟิล์มนะคะ
ช่าง ผู้นำ พูด
ไม่ห่างเลยไม่ห่างจอมอนิเตอร์กำกับทุกท่าทุกคนของฉันต้องเท่ต้องหล่อที่สุดประมาณนี้ค่ะ
ทุกช็อต ต่อเลย
ช่างจิวโอ้โหอย่างเท่ถามว่าชีวิตจริงตัดผมชุดนี้ไหมดูเองจะดีกว่าพูดไม่ได้จริงๆนี่เขารักกันเขารักกันนะเพิ่งเห็นวันนี้ไม่ปล่อยสักช็อตเพราะภาพในหัวเขาชัดเจนมากก่อนหน้าคุณฟิล์มจะเป็นช่างตัดผมเขาเป็น
มา นี่ ฟิล์มแหละ ก่อน
editor นะคะ อันนี้มาแล้วค่ะ chaotic ของเราพี่กบจริงป้าพี่กบเด็กสุดละพอถ่ายรูปออกมาแต่อายุ
เอาจริง
46 นะคะ ต่อด้วยช่างเมย์มาแล้วค่ะ อันนี้เห็นไหมโค้ชทุกอย่าง mentor ฟิล์มมาแล้วค่ะจริง
อยากจะรู้
ๆ อันนี้ถ่ายรูปช่างตัดผมจริงป้ามาแล้วค่ะ
ช่างแทน
โอ้โห มาเต็มมากคือฉันจะเป็นตัวแม่ย่านลาดพร้าวอ้าวช่างออยมาสวยนะคะว่าไม่ได้
องค์ที่ลง ชีสวย
อันนี้นี่นี่ตาช่าง master ของเราแล้วช่างฟิล์มเยอะมากทำการบ้านมาแล้วมุมกล้องแบบนี้ยังนี้ได้ใช้มาอีกเรื่องหนึ่งเอามาละซีนรวมทุกคนน่ารักมากแบวแบวแชร์คือขอบคุณลูกค้าทุกคนนะคะ
ถ้าโพส จะ สิ่งที่อยากจะ
ที่ทำให้ร้าน Flow Hair House เดินทางมาถึงเกือบ 2 ปีแล้ว
จะบอกว่าเราตั้งใจมากเลยนะคะ ที่ลูกค้าจะได้มีประสบการณ์ที่ดีระหว่างร้านกับลูกค้า และร้านเรายินดีทุกคำติชมนะคะ ทุกคนสามารถคอมเมนต์หรือว่า inbox มาได้เลย
สุดท้ายแล้วค่ะทุกคนฝากติดตามร้านเล็กๆของเรานะคะ มีสาขาเดียวนะคะ ย่านลาดพร้าว 26 แยก 4 เซอร์ไพรส์นะคะของทางร้านจะมีให้ลูกค้าอีกแน่นอนค่ะทุกคน
รอชมเซอร์ไพรส์
เต้นไป โอ้ย